ถึงเวลาของคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับผมเรามาชิงแชมป์กันในศึกมวยรอบเงินชัยโย สินเชื่อจำนำทะเบียนนะครับผม โดยในคู่นี้นะครับ ไทยเจอไทยในพิกัดน้ำหนัก 138 ปอนด์ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปพบกับนักมวยท่านแรกกันได้เลย Ladies and gentlemen, in our final fight of the evening for the เงินชัยโย belt, let's meet our first fighter here fighting out of the blue corner. He is 18 years of age, stands 174 centimeters tall, with a fight record of 68 fights, 46 wins, and 2 draws. Fighting out of Nakhon Ratchasima, Thailand. This is New Chongwon Sasa Manit Chonburi.
ชัยโย ชัยโย ชัยโยมีเงินชัยโย
นิวเจอร์หวนสสมานิชชลบุรีนักชกจากมุมน้ำเงินครับ และคู่ชิงของเขาจากมุมแดง อายุ 25 ปี จากอุบลราชธานีประเทศไทย ชกมาแล้ว 68 ไฟต์ชนะ 39 และเสมอ 2 ขอเสียงปรบมือต้อนรับ สายน้ำเพชร มวยไทย Active from Thailand.
ชัยโย ชัยโย ชัยโยมีเงินชัยโย ชัยโย ชัยโย ชัยโย
สายน้ำเพชรมวยไทย Active fighting out of the red corner. และกรรมการผู้ชี้ขาดของคู่เอกวันนี้ครับ คุณบุญเลิศแก้วพิทักษ์
มาถึงคู่มวยคู่ชิงชนะเลิศนะครับศึกมวยรอบเงินชโยครับพิกัด 138 ปอนด์ครับ ดาร์บี้แมตช์ภาคอีสานครับสายน้ำเพชรมวยไทยแอคทีฟจากอุบลราชธานีพบกับนิวจองหวนสสมานิตชลบุรีจากนครราชสีมาครับ คู่นี้ไม่ต้องไหว้ครูกันแล้วนะครับเพราะว่าไหว้ครูกันมาแล้วนะครับในการชกครั้งแรกของทั้งคู่ ชกกันมาเต็ม3ยกทั้งคู่นะครับสายน้ำเพชรเอาชนะมูฮัมหมัดชัยฮีดี้ครับ ในขณะที่นิวจองหวนเอาชนะโมฮัมหมัดกอซิมจากอิหร่านมาครับ
โอ้รูปร่างนี่ได้กันเลยนะครับ ใกล้ๆไม่ห่างกันครับ สายน้ำเพชรมวยไทยแอคทีฟมุมแดงครับน้ำเงินนี่นิวจองหวนสสมานิชชลบุรีครับ ซ้ายออกได้ดีเหลือเกินนะครับนิวจองหวนครับ
คู่นี้กำหนด3ยกนะครับ ใครชนะก็เป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ไปนะครับสำหรับศึกมวยรอบเงินชัยโยครับ138 ปอนด์ครับ
ดูครับสัปดาห์นี้ชื่อของแชมป์จะเป็นใครครับสายน้ำเพชรหรือว่านิวจองหวนเตะซ้ายไปครับเตะขวาโต้ขึ้นมาครับสายน้ำเพชร วงในแทงเข่าขวาไปแล้วก็โหนเอาไว้ ทิ้งน้ำหนักตัว ให้คู่ต่อสู้ฝ่ายตรงข้าม เดินขยับเข้าไปครับ นิวจองหวน
คู่นี้จะชิงกันวันที่ 29 กรกฎาคมนะครับสำหรับพิกัดนี้ครับ รอผู้ชนะของสัปดาห์หน้าครับโอ้โหตอนนี้ครับแม่รัวเข้าหาใหญ่เลยครับนิวจองหวน พอบอกว่าชิง 29 นี่แกจะรีบไปพักเลยครับ น็อกเร็วพักเร็วครับ ซ้าย
แต่อยู่ที่ว่าใครจะน็อกใครแล้วครับ ละเอียดกันหน่อยครับจดจดจ้องจ้องครับเกมนี้ยังอึดอัดกันอยู่ครับ ยักคิ้วใส่สักทีครับเอาเตะซ้ายมาโต้คืนโต้คืนด้วยซ้ายครับดูครับ แม่พยักหน้าท้าทายกันหน้าดูครับเรียกแขกใช่ไหมครับ หมัดมาครับวงใน ตั้งไว้ก่อนเอาเด้งเลยครับนิวจองหวน
คู่นี้มีต่อยแล้วมีพยักหน้ามีพยักพเยิดกันด้วยนะครับมีสงครามจิตวิทยากันเล็กน้อยเลยครับ แต่ทุกอย่างนี่ตัดสินกันด้วยอาวุธมวยนะครับหมัดเท้าเข่าศอก ถีบขวานำไปครับทางด้านของนิวจองหวน ขยับจะออกครับสายน้ำเพชรโอ้โหแข้งขวามาแม่นิวจองหวนนี่รอซ้ายสวนอยู่แล้วครับ กดมาโน้มมาจะตี ป้องกันตัวไว้ก่อนนะครับสายน้ำเพชร
โอ้ในต่อในครับแขนของนิวจองหวนพยายามพอล็อกได้ขึ้นคอได้พยายามกดลงมาเลยครับ เดินขยับเข้าไปครับ นิวจองหวน แข้งขวาเตะมา เตะซ้ายคืนครับแล้วก็มีหมัดขวาแต่ไม่โดนนะครับหมัดสุดท้ายของนิวจองหวนครับ เตะซ้ายจับได้พยายามเทเอาดื้อไม่ล้มครับ ตีซะเลยครับอย่างนั้นครับ เข่าวงในจังหวะจับได้ก็พยายามเหน็บไปเรื่อยครับสายน้ำเพชร
แม่คู่นี้ต้องบอกว่าชิงจังหวะกันเลยนะครับ จังหวะใครออกได้ก่อนก็น่าจะได้นะครับน่าจะได้เปรียบนะครับ จิ้มหมัดขวาสวยครับโอ้โห สายน้ำเพชร
เตะซ้ายโต้คืนด้วยขวาครับแล้วพร้อมกับผายมือครับบอกไม่มีอะไรครับเดี๋ยวดูครับ อะไรที่ว่าจะเป็นยังไงครับ เข้มข้นทั้งอาวุธเข้มข้นทั้งสงครามจิตวิทยาครับ ท้าทายกันน่าดูแล้วครับ ปลายเท้าชนปลายเท้าแข้งซ้ายโต้คืนด้วยขวาครับนี่ครับทีต่อทีครับเอาหมัดมาหมัดมาโอ้โหได้รัวหมัดอีกช็อตนึงนะครับก่อนจากครับ
แหมยังยิ้มได้นะครับสำหรับสายน้ำเพชรครับ ไปดูภาพช้ากันเลยครับ นี่ครับหมัดชุดมาแต่ว่าสายน้ำเพชรนี่พยายามจะออกแข้งสวนคืนครับ รัดวงในไว้แข้งซ้ายมาโอ้โหซ้ายคืนทันทีครับ ไม่ยิงหย่อนไปกว่ากันเลยครับคู่นี้ นี่ครับจังหวะรัวๆของนิวจองหวนครับ
อาวุธทันกันแล้วครับแข้งซ้ายไปก็เตะซ้ายคือซ้ายมาเตะซ้ายเอาซ้ายอีกทีเอาเตะขวาซะเลยแล้วก็นี่ครับหมัด 1-2 มา เริ่มจะเข้าได้เข้าเข็มแล้วครับเกมของมวยคู่นี้ครับ ตามกันต่อยกที่ 2นะครับ
น่าจะเข้มข้นดูเดือดเลยนะครับดูจากสงครามจิตวิทยาของแต่ละฝ่ายครับ แหกกรรมการบอกครับขอต่อยกันดีกว่าครับ ไปกันต่อเลยครับอ้าวมาก่อนเลยครับสายน้ำเพชรทักทายก่อนเลยครับมัดวงในตี รวบมาตี โอ้รวบก่อนตีก่อนครับชิงความได้เปรียบก่อนเลยครับ
เสียบเข่าขวากระทุ้งเข้าไปครับเกมอยู่ที่วงในครับ จังหวะแรกจังหวะเหน็บเข่า
โอ้
หมัดซ้ายครับโอ้โหเจอแข้งขวาคืนมา
ย แม่เจอซ้ายไปนะครับทางด้านของสายน้ำเพชรนะครับถึงกับหน้าสั่นเลยครับ ประมาทไม่ได้นะครับหมัดซ้ายของนิวจองหวน รอครับขยับซ้ายกับขวา ใครจะออกก่อน ย่อมาอ้าวขวาหลุดครับซ้ายตามมา ดูครับวงในครับดูจะเป็นที่โปรดปรานของสายน้ำเพชรเลยครับ
หมัดขวาหมัดซ้ายมาครับพยายามทุบคืนแข้งขวาโต้คืนด้วยแข้งซ้าย ถึงพลิกถึงขิงแล้ววงใน ชัดไม่ชัดตีไม่ตีครับเหน็บไปครับน้ำหนัก ยังไม่ได้แรงเท่าไหร่ครับ มาขอแบบเต็มๆหน่อยครับ ขอแบบเน้นๆหน่อยครับโอ้พอหลุดเจอทำโทษเลยครับพยายามรัวหมัดคือแต่ตัวเองก็โดนเหมือนกันนะครับโอ้โหชั่วโมงนี้ มีได้มีโดนทั้งคู่เลยครับ
แม่พอจังหวะหลุดนี่ สายน้ำเพชรนี่ฉวยโอกาสได้ดีเลยนะครับ ขยับมาครับโอ้โหคนละทีคนละคำครับแข้ง ซ้ายมาซ้ายคืนเลยครับ ขยับครับ ดูครับโอ้โหโดนหมัดขวาครับ ยังพยักหน้ายังยักคิ้วหลิ่วตาให้อยู่ครับ แหม่นี่ครับรอจังหวะหลุดเลยครับคู่นี้ ใครหลุดใครหลวมนี่โดนครับ โดนทำโทษทันที ขยับไปครับทางด้านนิวจองหวน แหมออกยังไม่ออกนะครับสายน้ำเพชรเข้ามาโอ้โหเจอหมัดฮุกซ้ายครับ โอ้โหแข้งซ้ายตามมา แม่ขยับมานี่โดนตลอดนะครับสายน้ำเพชร
แทงซ้ายครับหมัดซ้ายหมัดขวาขึ้นไปแทงเข่าขวาครับสายน้ำเพชรแทงขวานิวจอหงวนแทงซ้ายคืนแล้วเนี่ยครับพยายามยกเข่าคาเอาไว้ครับ แยกมาก่อน เดินขยับเข้าไปสายน้ำเพชรครับต่อยลำตัวขึ้นใบหน้านิวจอหวนมีมาโต้คือแข้งซ้ายครับวงในพยายามชิงแทงต่อเลยสายน้ำเพชร ช่วงปลายครับยกที่สอง แงะออกมาก่อน เดินขยับขยับขยับ แข้งซ้ายเตะซ้ายคือแล้วก็นี่ครับหมดยกที่สอง
กลับมาชมกันต่อนะครับผ่านไปแล้ว2ยกครับ โอ้ตำรวจเฟ้นเป็นการใหญ่ครับยาหอมยาลมยาดมยาหม่องนี่ต้องสูดอัดกันเข้าไปครับใช้แรงเยอะเหลือเกินครับ สมภาพช้าเลยครับยก2ที่ผ่านมาถูกกับจังหวะเหลี่ยมวงใน ตีเข้าไปครับอัดเข้าไปครับ สายน้ำเพชร แม่ดูการพลิกเหลี่ยมครับนี่หมัดซ้ายครับโดนไปปลายหมัด
ซ้ายนี่หลุดครับเจอซ้ายพยายามไล่ทุบหมัดคืนแต่ตัวเองก็โดนกำปั้นซ้ายของสายน้ำเพชรนะครับนิวจอหวน นี่ครับซ้ายครับหมัดคอยดักเอาไว้เตะคืนครับโอ้มันแข้งเลยนะครับ แข้งของสายน้ำเพชรเอาเปิดฉากมาก็เตะไปแทงอีกทีหนึ่งเอา เตะด้วยแข้งเติมด้วยเข่า ยกที่สามครับ
เราจะเป็นแชมป์ครับ สำหรับศึกมวยรอบเงินชัยโยวันนี้ครับ โอ้โห ดูครับเติมปั๊มวงในเป็นการใหญ่เลยครับสายน้ำเพชร ไม่ยอมให้นิวจองหวนได้ตั้งตัวเลยครับ โอ้กรรมการยังห้ามไม่อยู่เลยครับแกจะออกดูครับยังมาออกซองเลยครับ คึกจริงๆครับ ทีมงานบอกให้เดินอย่างเดียวนะครับตอนนี้ครับสำหรับสายน้ำเพชร
เอาแยกเสร็จลุยต่อครับขยับเข้าไปหมัดขวาหมัดซ้ายครับ พยายามนัวหมัดเบิกทางไปแล้วนี่ครับตีวงในเสียบวงใน ส่วนมุมน้ำเงินครับทีมงานแหมกำชับบอกว่าให้เดินหน่อยให้ออกอาวุธหน่อยครับนิวจองหวนครับสายน้ำเพชรขยับออกแข้งขวาครับสองแข้ง นิวจองหวนจะโต้คืนก็ไปเจอกำแพงซะแล้วครับแกตั้งขาขวางเอาไว้ครับ
ลำบากนะครับวันนี้ครับนิวจองหวน กว่าจะบุกกว่าจะเข้าถึงตัวครับ ดูครับ 1-2 เข้าหน้าแล้วครับ พยายามรัดแต่ว่านิวจองหวนบอกไม่อยากรัดด้วยครับขอวงนอกดีกว่าครับ ได้เข่าครับ3 เม็ดครับลูกนี้ อะไรที่มันแน่ๆอาจจะไม่แน่นะครับ อยู่ที่เกมอยู่ที่การออกอาวุธเลยครับตอนนี้ เข้ามารัดในตีเอาแล้วครับนิวจองหวนมีสู้ครับดูเอา ทางด้านของสายน้ำเพชรหมุนมาตี แม่เหนื่อยกันหมดครับวันนี้ครับทั้งนักมวยทั้งกรรมการครับ โดยเฉพาะวงใน ขยับเข้ามาโอ้โหดูครับ คนละแข้งคนละที ตั้งกำแพงหน้าขวางไว้เลยครับ
เดินเข้าไปอีกครับนิวจองหวนครับเจอแข้งซ้ายติดเบรกเอาไว้ครับหมัดไม่โดนเจอแข้งเสียครับ วงในเนี่ยพอจังหวะเดินเข้ามาแก เอาแขนไปล็อกเกี่ยวเข้ามาเสียบเลยครับ สายน้ำเพชร ดูเกมกระชุ่มกระชวยกว่าแล้วครับยกนี้ของสายน้ำเพชรนะครับ เกมของนิวจองหวนในทางกลับกันครับดูช้าไปเลยครับ เดินเร่งเดินไล่ค่อยๆทำต่อครับ มาซ้ายหน้าคอยกระแทกไว้ครับนี่ครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับสายน้ำเพชร
โอ้มาเป็นมวยพลิ้วแล้วครับตอนนี้ครับสายน้ำเพชร ดูครับเข้าไปก่อนเข้าไปรัดแทบจะหล่นออกนอกเวทีครับ ยังไม่มีผลนะครับ เวลานี่ก็กระชั้นชิดเข้ามาเรื่อยๆ นี่ครับโอ้โหใช้หมัดแย็บซ้ายครับหมัดแย็บกระแทกครับโอ้โหแข้งซ้ายของนิวจองหวนนะครับ ก่อนที่จะหมดยก โอ้นี่ครับชูมือเลยครับทางด้านของสายน้ำเพชรครับมั่นใจเลยครับ เดี๋ยวไปดูครับว่ากรรมการจะว่ายังไงครับคู่นี้ ชมภาพช้าครับ
จังหวะเข้าไปต่อยหมัดขวาหมัดซ้ายครับนิวจองหวนเองก็มีหมัดซ้ายโต้นะครับ วงในแกก็ชิงตีก่อนเสียบก่อนไปเรื่อยครับ สายน้ำเพชร นี่จังหวะลมลันพันตู เข้าแรกเข้าบวกกันนะครับ ขวาสุดท้ายไปปลายครับสายน้ำเพชรเตะขวาไปครับนิวจองหวนสายน้ำเพชรก็เตะคืนครับ วงในแกพยายามล็อกไว้เหนียวเลยนะครับจังหวะจับได้นี่แข้งซ้ายลูกนี้ครับมาเต็มชายโครงเหมือนกัน จังหวะตีกันเชียงหนีแล้วออกแข้งนะครับหมัดซ้ายหมัดนี้ครับทำเอาหน้าหงายหน้าแหงนไปเหมือนกันนะครับ กระโดดเตะซะเลยครับ นู่นนะครับขึ้นไปถึงก้านคอครับถ้าชงเข้มกว่านี้แล้วก็เป็นเรื่องแน่ครับ เชิญบนเวทีกับพี่แมทธิวครับ
เอาละครับ คู่เอกของเราจบลงเรียบร้อยครับ เรามาดูว่าใครจะเป็นแชมป์มวยรอบเงินชัยโย 138 ปอนด์ในค่ำคืนนี้ครับ Ladies and gentlemen, in the final bout this evening, we go to the judges' scorecards to find out who our champion is. กรรมการทั้ง 3 ท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นกรรมการอนุกูลตามศรีรามครับ กรรมการพิเชษฐ์กหากสิทธิ์ และกรรมการอภิศักดิ์ขำละเอียดครับ ให้คะแนน 29 ต่อ 28 ทั้งหมด For our champion from the red corner สายน้ำเพชรมวยไทยแอคทีฟนะครับเป็นผู้ชนะของเราในคู่เอกครับ แชมป์มวยรอบเงินชัยโยครับ ยินดีด้วยนะครับ และสำหรับการมอบเงินรางวัลนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญครับ คุณการันเจนสิริรุ่งเรืองครับ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานเครือข่าย สาขาบริษัทออโต้เอ็กซ์จำกัดในกลุ่ม SCBX มอบเงินรางวัลครับให้แชมป์ของเราสายน้ำเพชร 30,000 บาท ยินดีด้วยนะครับผม ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมครับมันมาก ๆ เลยนะฮะ คู่เอกของเราวันนี้ครับและสำหรับรองแชมป์นะครับ นั่นก็คือนิวจอห์นงวดนะครับผมขอเชิญมอบเงินรางวัลครับ 10,000 บาท รองแชมป์ครับนอกจาก 10,000 บาทแล้วนะครับผมยังได้รับสร้อยคอทองคำนะครับผม1เส้นนะครับผมจากเงินชัยโยครับยินดีด้วยครับ เช่นกันนะฮะสำหรับที่ 3 และที่ 4 ของเราครับจะได้รับสร้อยคอทองคำ1เส้นนะครับ จากเงินชัยโยขอบคุณทุกท่านเลยจริง ๆ เลย และสำหรับช่วงต่อไปครับ เราจะมอบรางวัลนะครับสำหรับรางวัลพิเศษของเราครับ นั่นคือ Fight of the Night ครับ คู่มวยดุเดือดครับ นั่นคือคู่ 3 ครับฟรานซิสมาตินเจอกับเฉลิมทรัพย์ภูเก็ตไฟท์คลับครับ 10,000 บาท และต่อด้วยอีกหนึ่งรางวัลครับ นั่นคือ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ครับ 10,000 บาท จาก Global House ได้แก่เพชรนรินทร์เสถียรมวยไทยนักชกจากคู่ 5 นั่นเองครับ สนุกเลย สนุกมากครับ และต่อไปครับ รางวัลพิเศษจากทางแอนเตอร์ซิน โดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับ การน็อกด้วยการใช้แม่ไม้มวยไทยครับ วันนี้ไม่มีครับ รอลุ้นกันสัปดาห์หน้าว่าจะมีหรือเปล่าครับและอย่าลืมติดตามนะครับผมสำหรับการชกในมวยรอบเงินชัยโย 138 ปอนด์สาย B ครับ สัปดาห์หน้านะครับผมจะมีตัวแทน 4 ท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นเคน ชิกกี้ท่าไม้ครับ มีแอนดรูคาปูโรครับ มีกายสิทธิ์ปอประจันศรีครับ และโมฮัมหมัดราเมซานีครับนักชกจากประเทศอิหร่านครับ รอลุ้นกันดูครับ ว่าใครจะเป็นแชมป์ของสาย B ครับ นอกจากนี้ฮะยังมีมวยรอบ Global House Grand Prix 126 ปอนด์ครับ กลุ่ม 2 ครับ ตัวแทน 4 ท่านในกลุ่มนี้นะครับ มีทั้งบ้านบึงเพชรบ้านบึงนะครับ ผมจอมฝีมือนะครับ มีนูโมฮัมหมัดครับ มีสิงห์สยาม พีบุญหลายนะครับ แล้วก็เชอร์วานอามีนีครับนักชกจากประเทศอิหร่านอีกหนึ่งท่านครับ และยังคงมีมวยไทย 5 ยกครับ 1 คู่ครับ นั่นคือการศึกเพื่อที่จะไต่อันดับไปชิงแชมป์ลุมพินี 154 ปอนด์ครับ มีเพชรสายฟ้าสจวิชิต 8 ริ้วนะครับ ผมจะปะทะกับทักเกอร์เซอร์เรลนักชกจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณสนามมวยลุมพินีแห่งนี้ครับ และขอบคุณ ผู้สนับสนุนใจดีของเราครับ เริ่มจากบริษัทเมตาพาร์คจำกัด Metaverse Builder and GameFi Developer ครับ ขอบคุณเงินชัยโย สินเชื่อจำนำทะเบียนโดยบริษัท Auto X จำกัดในกลุ่ม SCBX นั่นเองครับ ขอบคุณ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจรกว่า 78 สาขาทั่วประเทศไทยครับ สามารถช็อปผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยครับ ที่ www.globalhouse.co.th ได้เลย หรือว่าผ่านแอปพลิเคชัน Click and Collect ก็ได้เช่นกันครับ และอย่าลืมโหลดเลยนะครับ แอปช่างดี บริการครบจบเรื่องบ้าน ศูนย์รวมงานบริการงานช่าง สินค้าช่างครบจบในแอปเดียวกันครับ ครอบคลุมทุกพื้นที่ในประเทศไทยเลยครับ สนับสนุนโดย Global House นั่นเอง ขอบคุณซอมอินซัมและขอบคุณ Bayer Shield Grip Tech 2 in 1 ครับ ขอบคุณ Twin Special อุปกรณ์มวย Twins มาตรฐานระดับโลกครับ และขอบคุณแอนเตอร์ซินโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนั่นเองสำหรับผมแนททิวดีนครับ เจอกันสัปดาห์หน้านี้ LWC Super Champ แน่นอน สวัสดีครับ LWC Super Champ.